สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
X2 ช่องเหมือนเดิม
ใช่ X2 รู้สึกว่า
เจด้าบ้านรีวิวกับ Boong and Game Channel
คือรู้สึกว่าแบบไม่ใช่บุ้งตัดแอนเกม Channel ออกแล้ว
เอา
แต่เป็นบุ้ง Channel นะครับผม
บุ้งเปลี่ยนชื่อ ช่องแล้วนะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันรู้สึกว่ายาวแล้วคนค้นหาไม่ค่อยถึง ไอคลิปแรกไอ
วันนี้จะทำอะไร
ทำที่เป่าฟองสบู่
ใช่ใช่ใช่
โดยใช้อะไรมั่ง
หลอด
หลอดตะเกีย
ตะเกียบกรรไกร
บ ไก่ กาวร้อน
กระร้อน
อืม
ทุกคนก่อนที่จะบอกนะครับผม อย่าลืมไปดูคลิป ทาสี EP 1ด้วยนะ คือไม่มีใครดูเลย
<laughs> กรุณาใช่ไหม
อะไรเนี่ย
ถ้าเดี๋ยวดูกันเยอะๆ เดี๋ยวทำ EP 2 ให้
ใช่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 
อ่ะ เริ่มเลย
โอเคนะครับเมื่อกี้เราได้ทำการคุยกับคนตัดต่อนะครับ เราก็จะทำการตัดหลอดออกให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับช่วงนี้ก็ เหมือนเดิมเหมือนคลิปทาสีเลย
ลันเลย
ไป รันไปไป
เราได้มาแล้ว
โอเคเราก็ได้ทำการตัด เป็นเท่าๆ
หลอดเป็น เราจะทำชิ้นใหญ่
เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปแป๊บนึงนะครับตัดไปเลยแป๊บนึงขอไปคุยกับคนตัดต่อก่อน ปึ๊บ
เลย
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการไปคุยกับคนตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือติดกัน นะครับ
ติดปืนเหรอ ติดกัน
ติด กัน ติดกันติดกัน
ติดปืนเหรอ
ติดปืน
กัน โอ้ ย
ติดปืนติดปืนโอ้ เหนียวมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ร้อนด้วยนะ
ใช่ร้อนด้วย
เพราะมันคือกาวร้อนค่ะ
บูไม่ทำอย่างนั้น
ก็จะติด ได้บ่
ติดได้
มันก็ต้องจับสิ ไม่จับมันจะ ระวังร้อนเด้อ
แป๊บนึงนะ ขอกระดาษก่อน
จุ่มหนึ่ง
เราจะพยายามติดเป็นให้มันเป็น
อุ้ยร้อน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  เหมือนโยโย่เลยนะครับท่านผู้ชมดูดูดู โยโย่โยโย่โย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 
เราก็ติดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จนกว่ามันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม
เรา
แล้วแต่
จะทำรูปอะไรก็แล้วแต่เรา
งั้น รันเลยอีกทีหนึ่งไป
ไปไหน ก็ทำไปสิ
<laughs> ก็รันสิ
รันอะไร จะรันอะไร
ระหว่างที่เราทำเนี่ยมันนาน
เออ ก็ไปตัดทิ้งสิ
เรา ขอหนูต้อง ใช้ปากกา เอ้ยใช่ปากกา มันจะกลมไหมท่านผู้ชม
ไม่มีความกลมอะไรเลย
แล้วถ้าจะทำทำไม
อยากให้มันเป็นวงกลม
มันไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอกได้เชื่อมีสิ
ได้เอาอันเล็กๆแล้ว
ไม่ได้ เชื่อสิ
เราจะทำรูปอะไรก็
เออติดไปเรื่อยๆอ่ะ
มันอยากเป็นรูปอะไร
ติดไปเรื่อยๆก่อนให้มันสำเร็จสักอันหนึ่งก่อน เนี่ยของบุ้งเนี่ยเห็นไหมมันติดไปเรื่อยๆเนี่ยมันได้4อันแล้วเนี่ย อืม
ไม่รู้เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้นะครับผม
เอาเนี่ยวางบนนี้
เราทากาว
วางบนนี้วางบนนี้เดี๋ยวมันจะเลอะโต๊ะ
แค่นิดเดียวมันก็ติดแล้วนะ
เอาอะไร
ปากกาว
เอากา
ปืนกาวอ่ะ
ได้ว่าไส้ปืนกาวไม่พอแน่
อ๋อ
ตอนนี้ด้ารอบุ้งอยู่เนี่ย แล้วปืน
อ๋อร้อน ท่านผู้ชมถ้าจะไปใช้กาวร้อนก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะครับ
เพราะมันร้อนมาก
ใช่ แต่ถามว่าถ้าท่านผู้ชม ทำไมเราไม่บอกตัวเองก่อน
โอ้เอยเออ
เพราะว่าเรามีผู้ใหญ่นั่นก็คือตังกล้องนั่นนะครับ แก่ๆหลังกล้อง
ตบปากเลย
<laughs>
เดี๋ยวจัดการเลย
แล้วตากล้องก็จะไม่ตัดคลิปไม่สอนตัดคลิปบุงแล้ว
ไปไหน
เออ
บุงก็จะไม่มีคลิปลงให้ท่านผู้ชม
เออ ใช่
ไม่เป็นไร ให้พี่ผมสอนก็ได้
เชิญเลย
เช
อ้าวิ
ญวิ่งออกจากบ้านไปเลย
เออเชิญนี่ออกจากบ้านเลย
ใช่ไหม เชิญเลยเนี่ย
เชิญเลย เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะไปเป่าหลังบ้านนะ
เดี๋ยวเราจะบอกสูตรน้ำยาเราเป่า
ใช่ใช่ใช่ แต่ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้หมดแล้วแหละ
ไว้กับ คลิป เพราะว่าน้ำยานี้สูตรโดยเจด้า
คุณ คนตัดต่อครับ
ครับ
คุณแบบตัดไม่เท่าเทียมกัน ผมจะตัดเท่าเทียมกับคุณอีก
แต่คน สอนคุณตัดก็คือ
คนตัดต่อ
คุณไม่สามารถไปว่าเขาอย่างนั้นเพราะว่า
ถ้าสมมุติว่าผมมีวิธีป้องกันตัวนะครับเวลาโดนกาวร้อน
เดี๋ยวคุณจะ
เวลาโดนกาวร้อนนะครับให้เราเอายาสีฟันทาก่อน ท่านผู้ชมอาจจะถามว่าทำไมใช่ไหมผมเป็นนักประดิษฐ์เก่าครับผม
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่า โคทิบอกค่ะ ง่ายๆนะคะ
ไม่ใช่เขารู้อยู่แล้ว เพราะว่าคุณหนุ่มบอกนะ ว่าผมเรียนพิเศษนะครับผม แม้ผมตั้งใจเรียน
เอาแล้วสอบวิทยาศาสตร์ได้ที่เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ครั้งแรกไม่มีใครได้เต็มไม่มีใครผ่านสักคนในห้อง
ได้
แต่ครั้งครูให้สอบแก้อีกครั้งหนึ่งเขายังผิดนะ
ไม
เขายังไอ้นี่นะ
่ เขาน่ะ19เต็ม20สอบแก้เพื่อนน่ะได้เท่าไหร่
โอ้
ก็ได้ 20
เขาได้ 19
เขาได้20 <laughs> มันได้เท่าไหร่เขาได้20
มุ้งเก่งอาจจะไม่เก่งวิชาวิทยาศาสตร์
โอ้เขาก็ไม่เก่งเหมือนกัน
แล้วบุ้งเก่งวิชาอะไร
ทำไมเขาได้ 20ก็ไม่รู้
เอาแล้วเทคโนมันสอบมันได้เท่าไหร่ล่ะ
เออ
ยังไม่สอบ
<laughs> เพื่อนอยู่ห้องเดียวกันไหมนี่
นี่มันปิดเทอมแล้วนะ
เทคโนยังไม่สอบ เทคโนครูไม่ได้ให้สอบครูหนุ่มไม่ให้สอบเนี่ย ยังไม่ได้สอบกับครูหนุ่มเลยอะ
เหรอ สอบแล้ว
ก็เขายังไม่ได้สอบ
ไอการค้นหาแผนทงแผนที่อะไรแบบนั้นสอบ
เอาเหรอ
คุณหนุ่มบอกเขา
ครูหนุ่มไม่ได้บอกเขาเขาจะรู้ไหมล่ะ
อ้าวห้องเดียวกันนะเนี่ย
รู้สึกหงุดหงิดกับคุณเจด้าบ้านรีวิวมากเลย แต่เราก็ต้องเคารพเพราะว่านี่บ้านเขา
<laughs>
ถ้าสมมติว่าบ้านเราปุ๊บ ห้าวเลยเตะเลย
เออเออเตะลูกเขาอีก นะก็เตะลูกเขาอีก
แล้วบุ้งก็จะไม่มีคลิปลง
ลูกคุณน่ะเตะไข่ผมไม่รู้กี่ที
<laughs> ไปเตะตอนไหนไปเล่นตอนไหน
ไม่ได้ เตะ
ฮะ
บางทีเล่นฟุตบอลอยู่
อ๋ออันนั้นมันอุบัติเหตุ
เดินมา ปึ้ง
มันอุบัติเหตุมันไม่ได้ตั้งใจ
แล้วรู้ไหมตอนเตะฟุตบอลในคาบสุดท้ายอะ
เออ
คาบสุดท้ายที่ได้เรียนอะคือวันสุดท้ายอะ
เอาเหรอ เต็มเต็มเหรอ
เข้านี่เกือบอ้วก
เหรอ
เพิ่งกินข้าวเช้ามาด้วย
เอาแล้วเตะตอนกี่โมง
กินข้าวเช้าตอนประมาณ9 โมง
เออ
ก็คือขอครูไปกิน
ขอครูเสร็จปุ๊บเล่นบอลต่อเอาจบ เนี่ยคุณเห็นไหมคุณตัดต่อบอกว่าพอโอ้รอ
ของเธอเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จ
เอาก็รีบทำให้มันเสร็จสิ
กาวมันบอกออกแล้ว
มันออก
ไม่เอา
มันออกนั่นไง
ดู ไหน
นั่นไง
หยุดหยุดหยุด
ยังไงมันยังมีอยู่มันจะ
หยุ ด
ร้อนร้อน
หยุดก่อนเขาจะ
โอเคนะครับเราก็ได้ทำการทำแบบนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ทำแบบนี้ทำแบบไหนครับ
ทำแบบปิดกันเป็นพวง
อันนี้เจด้าบ้ารีวิวถ่ายให้นะเนี่ยนี่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ใช่
ขอดูหน่อยนี่
สวยผมแต่งแล้วแต่ของเจด้าให้ตากล้องแต่งให้อยู่นะครับหันไปดู
นี่เขากำลัง แต่งให้ผมอยู่ เฮ้ย
โอเค
เอ้ย
เราก็ได้เหลือหลอดนิดนึง
อ่ะ
ของเจด้านี่ก็เละยับเยินนะผม
เหลือเยอะอยู่เนี่ยเหลือเยอะ
ของเจด้าคุณไม่แต่งเองอ่ะคุณแบบคุณไม่แต่งเอง
มันจะได้เสร็จไว
ผมติดอยู่
ทีนี้นะครับเราก็จะเอาตะเกียบสอดเข้าไปนะครับผม
นี่ บัวแม่น
ๆบอแม่น
สอดฟืบเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นข้าวโพดให้เรา กินแล้ว
มากำลังคิด
แทะไปนะครับท่านผู้ชม ใช้เรื่องไหมเนี่ย
มืออาจจะสั่นนิดหน่อยเพราะว่า
เสียงระฆังมา
นี่บุ้งถือบุ้งถืออย่างนี้ ทำเหมือนถ่ายรูป ลงไปแต่ตอนนี้
3 2โอเคนะครับต่อจากเมื่อกี้เลยที่ผมได้รีวิวของผมไปแล้วเขาก็ติดเกจิได้เรียบร้อยแล้วครับแล้วทีนี้เราก็จะมาติดใส่ไม้ตะเกียบนะครับ
นี่กำลังติดอยู่
อยู่ไหม
ไม่อยู่ ท่านผู้ชม
ของผมกาวหมดแล้วอ่ะแข็งตัว
มันหมดแล้ว
ต้องไปซื้อแล้ว
นี่เสร็จแล้ว
กาวเราหมดเราก็เลยต้องติดแบบ เหมือนปืนกลยิงบางละจันบางละจันบางละจัน
ปิ้ว
ไปเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเรา
ไป
ทดลอง
ใช่
หลังบ้านตัดไปเลย โอเคนะครับด้าก็ได้ทำมันหลุดแล้วด้าก็
เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทดลอง
เสร็จแล้วครับ ไปลอง
เป่า
เบา
กันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง
กัน ใช่
ทำไมของด้าเหมือนต้นไม้ ของบุ้งปืนกล ปิ้วปิ้ว
ไป อยู่
คนสูตรของเราก็
ไป
ใช่
คือสไลด์กับน้ำ
สไลด์กับน้ำแค่นั้นปกติมันก็สไลด์กับน้ำปะ
เหรอ
ใช่
ไหน
มันไม่ใช่สูตรเฉพาะทาง
ใช่ไม่ใช่สูตร
ค่อยหู้ว้า
ใส่ไปเยอะเลย
พอแล้ว
ต้องใส่เยอะๆมันถึงจะ ให้น้ำมันเป็นสีเหลือง
แล้วเราก็คน
อย่า หยุด
แล้วเราก็คน
สูตรเข้าเดี๋ยวมันหก แค่นี้แหละ
ใส่น้ำน้อยๆพอ
ได้ละ
ใช่ค่ะ
ได้แล้ว
ให้สีมันเป็นประมาณนี้ทำไมไฟตรงนี้อยู่ไหน
ไม่ได้เปิดไปเร็วเร็วเร็ว
ใช่
เดี๋ยวเราจะ
เร็ว
โอเคนะครับเราก็ได้มาอยู่หลังบ้านที่เราทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ
ซึ่งมันยังไม่เสร็จ
ใช่เราก็จะมาทำการเป่ากัน จุ่มลงไปเลย
เราบอกสูตรไปแล้วนะว่าสูตรเรามีอะไรบ้าง
ให้ตื่นเต้นออกไหม ว้าว ว้าว เยี่ยมเลยถือว่าเราสำเร็จนะเนี่ย ว้ายเต็มหน้าเลย
อยากเป่าให้มันเห็นในกล้องอ่ะ
เนี่ย
มันเห็นมันเห็น
ท่านผู้ชมดู
นี่
มันเห็น
เล่นกันมาเลย
เฮ้ยถ่ายรูปได้เลยนะเนี่ย
เออเดี๋ยวถ่ายรูปให้มาบ๊ายบายก่อนมา
เต็มหน้าเต็มหน้า ตอนนี้เราก็ได้ทำการบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นก่อนบ๊ายบาย